นายเอกชัย ไชยนุวัติ นักวิชาการด้านกฎหมาย กล่าวถึงร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยอ้างอิงบทวิเคราะห์ของนางสาวสิริพรรณ นกสวนสวัสดี อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในเว็บไซต์ประชาไทที่ระบุว่า การที่ร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เปิดช่องให้นายกรัฐมนตรีไม่ต้องเป็นสส ในส่วนนี้เท่ากับเป็นการทำลายหลักการเดิมของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในอดีตที่เรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตร อดีตสสกรุงเทพมหานคร ได้ออกมาประท้วงพลเอกสุจินดาคราประยูร อดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยบอกไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จนเกิดเป็นเหตุการณ์พฤษภาทมิฬในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นที่มาของหลักการสำคัญในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสส นายเอกชัยกล่าวอีกว่ารัฐธรรมนูญที่กำลังร่างอยู่ขณะนี้ยังได้สร้างองค์กรต่างๆขึ้น เช่น สภาผู้ทรงคุณวุฒิคุณธรรม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ สภาตรวจสอบภาคพลเมือง และสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งองค์กรเหล่านี้ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่ามีที่มาจากประชาชนอย่างไร จึงอยากเห็นนายเทียนฉายกิรนันท์ ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ทำตามที่เคยได้กล่าวไว้ว่าจะไม่สืบทอดอำนาจ โดยต้องไม่รับตำแหน่งใดๆในองค์กรที่จะเกิดขึ้น
การตั้งองค์กรต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นการสืบทอดอำนาจ
ครับ
แต่เป็นการสืบทอดงาน
ครับ
งั้นถ้าผมเอาคำพูดนี้ให้คุณยิ่งลักษณ์พูด นะฮะและให้คุณพานทองแท้ก็ได้ไปเป็นประธานสภาขับปฏิรูปขับเคลื่อนประเทศเนี่ยถามว่าคุณเทียนฉายตอบยังไง
ครับ อืม
นะเมื่อคุณเทียนฉายเป็นประธานสปช.คุณเทียนฉายก็ตอบว่า ไม่ได้สืบทอดอำนาจ นะและท่านอย่าไปรับตำแหน่งใดๆนะครับ
ครับ
ในองค์กรทั้งหลายที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยทุกท่านอย่าไปรับตำแหน่งนะ ถ้าเป็นคุณยิ่งลักษณ์กับพานทองแท้ล่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
คือถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย นะเอาดูง่ายๆผมยกตัวอย่างคนหนึ่งนายคำนูณสิทธิสมาน
ครับ
นายคำนูณสิทธิสมานเนี่ย นะครับนับตั้งแต่มีการปฏิวัติเมื่อปีสี่เก้าเนี่ย เป็นสนช สิ้นสุดสนชเป็นสวสรรหา
ครับ
รอบที่หนึ่ง นะสวสรรหารอบที่หนึ่ง สามปี ก่อนจะหมดวาระไปลาออกได้รับเลือกตั้งกลับมาเป็นสวสรรหาใหม่อีกรอบหนึ่ง สี่เก้า ห้าหนึ่งนะจนกระทั่งถึงห้าสี่ได้รับสรรหากลับมาในปี ห้าห้า วาระอีกหกปี เกิดการปฏิวัติยึดอำนาจนะครับสว ได้หมดสภาพไป กลับมาเป็นสนชอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ปัจจุบันนี้ยังเป็นสนชอยู่
อืม
อันนี้ก็ไม่สืบทอดอำนาจเหมือนกัน คือคนในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีใครแล้วครับ
ครับ
ยกเว้นคุณคำนูน
ครับ
แล้วมันมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นคนหน้าเดิมเนี่ยวนเวียนกลับมาวนเวียนกลับมาที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับคุณคำนูนจะเป็นกี่รอบเป็นในสถานะอะไรปัญหาใหญ่คือคุณใช้เงินภาษีประชาชนคุณไปทำหน้าที่แทนประชาชนคุณไปทำหน้าที่สวทำหน้าที่สนชเนี่ยแต่คุณไม่ได้มาจากประชาชนประชาชนเขาไม่สามารถที่จะไปจิ้มได้ว่าเฮ้ยเขาเลือกคุณมาอย่างไร
นายเอกชัยเห็นว่าหากต้องการยุติความขัดแย้งไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าประชาธิปไตยในทิศทางเดียวกัน และนักกฎหมายจะต้องไม่ยอมรับอำนาจนอกระบบ หรือการยึดอำนาจการรัฐประหารที่อ้างว่าจะเข้ามายุติความขัดแย้งอีก
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงกล่าวถึงกรณีพรรคการเมืองขอให้คสช.ผ่อนคลายประกาศคสช.เพื่อให้พรรคการเมืองสามารถประชุมหารือเรื่องร่างรัฐธรรมนูญได้ว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญคสช.และคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้ดำเนินการอยู่แล้วหากเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองประชุมกันได้กลัวจะเป็นเรื่องของการเมืองทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องรัฐธรรมนูญโดยศูนย์ดำรงธรรมก็สามารถรับเรื่องราวหรือความคิดเห็นได้รัฐบาลพยายามไม่ให้นำการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งหากร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วบ้านเมืองจะเดินหน้าไปได้ตามกระบวนการนายสมคิดเชื้อคงอดีตสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยระบุว่ารัฐธรรมนูญถูกยกร่างโดยมองการเมืองในแง่ที่เลวร้ายการทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอด้วยการทำให้มีรัฐบาลผสมหลังการเลือกตั้งจะเป็นการสร้างปัญหาให้ประเทศในอนาคตจึงขอให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญรับฟังเสียงส่วนใหญ่โดยอย่าอ้างว่าถ้าจะทำประชามติแล้วการเลือกตั้งจะล่าช้าออกไปเพราะถ้าเลือกตั้งแล้วรัฐบาลใหม่ไม่สามารถทำตามนโยบายได้การเลือกตั้งก็จะไม่มีความหมาย